สวัสดีครับเพื่อนมิตรผู้ติดตาม YouTube ช่องยงยโสธร คลิปนี้ ลุงยงชูธงลุย ลุยย้อนไป ดูเหตุการณ์ ในประวัติศาสตร์นะครับเมื่อ สี่สิบแปด ปีก่อนคือเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบหก ซึ่งผมได้เล่า เหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาไปพอสังเขปแล้วนะฮะ ทีนี้ผมจะพูดต่อก็คือว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในยุคนั้นนะฮะ ดำเนินไปจนกระทั่งจบ โดยที่ แต่ละฝ่ายนะครับหมายถึงฝ่ายผู้ปกครองบ้านเมือง หรือรัฐบาลก็ดีนะฮะตอนนั้นก็คือจอมพลถนอมกิติขจรดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีโดยการยึดอำนาจตัวเอง แล้วก็ฝ่ายประชาชนนักเรียนนักศึกษาประชาชน ที่นำโดยกลุ่มเรียกร้องรัฐธรรมนูญร้อยคน ที่ลงชื่อแล้วก็มีการไปแจกใบปลิว เพื่อรณรงค์ให้มีการร่างรัฐธรรมนูญโดยเร็ว แล้วก็นั่นนะครับตามที่ได้เล่าออกมานั้น ก็คงไม่มีฝ่ายใดนะครับ ที่คาดการณ์ว่าเรื่องมันจะดำเนินไปอย่างไรและจบลงอย่างไร ถ้าเปรียบ ละคร ก็คือไม่มีสคริปต์นะครับไม่ได้มีการเขียนบท ดังนั้นเนี่ยฮะ แม้กระทั่งคนที่คุมเวทีหรือคุมขบวนนี่ครับอย่างคุณเสกสรรประเสริฐกุลและคณะ ผู้นำในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ผู้นำนักศึกษาเช่นคุณพีรพลตริยเกษมคุณสมานเลือดวงหัด และก็ นักศึกษาผู้ ผู้ดูอยู่บนเวทีนะฮะนำขบวนเคลื่อนออกจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์จากมหาวิทยาลัยต่างๆเนี่ย อาจจะรวม รวมทั้งตัวประสานนะครับคือเลขาธิการศูนย์กลางนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทยในขณะนั้นคือคุณสมบัติธำรงธัญวงศ์เนี่ย ก็คงจะไม่ทราบนะครับว่า เหตุการณ์ที่ ยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์นั้นจะ ไปจบลงอย่างไรนะครับเพราะอำนาจ ของ คณะรัฐบาลนะครับในยุคช่วงนั้นนะ และสถานะของชนชั้นปกครองยังเข้มแข็งนะครับ มองไม่เห็นว่าจะมีรอยแยกหรือแตกนะฮะ กันอย่างไร และ สหรัฐอเมริกาซึ่งเป็น มหาอำนาจอันดับหนึ่งของโลกนะของค่ายโลกเสรีเนี่ย ก็ยัง ตั้งฐานทัพอยู่ในประเทศไทยและสู้รบอยู่กับ ประเทศอินโดจีนคือลาวเวียดนามกัมพูชานะฮะอย่างเข้มข้นนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย สถานะของชั้นปกครองจึงมั่นคงมาก แทบมองไม่เห็นเลยว่าเขาจะ เขาจะลงเขาจะลงเอยโดยการหลบลี้หนีภัยไปอยู่ต่างประเทศนะครับหมายถึงจอมพลถนอมกิติขจรจอมพลประภาสจารุเสถียรและก็ พันเอกณรงค์กิติขจรนะฮะ ดังนั้นนี่เรื่องราวเรื่องนี้จึงเป็นเรื่องที่ เกินคาดคิดครับ เมื่อเรื่องมันจบลงอย่างนั้นนะครับ โดยมีการปราบปรามในวันที่ สิบสี่ ตุลา ทั้งวันนะฮะ ยืดเยื้อจนกระทั่งรุ่งเช้าวันที่ สิบห้า ตุลาจนกระทั่งว่าสาม สามนายทหารคือสองจอมพลกับหนึ่งพันเอกเนี่ยหลบลี้หนีภัยไป เราก็ได้แต่สับสนโอลหม่านนะครับงุนงงสงสัยในเรื่องของข่าวว่ามันเกิดอะไรขึ้น สำหรับผมแล้ว ผมอยู่จนถึงเช้านะครับของ รุ่งเช้าของวันที่สิบสี่ที่ อ่าณอ่าข้างวังสวนจิตฮะผมก็เหนื่อยล้าอ่อนเพลียนะฮะจึงกลับไปนอนที่บ้านพักทางพระโขนง แต่บ่ายมาแล้วเนี่ยตอนเย็นนะผมจะตื่นขึ้นมาเพื่อจะมาทำงานนะฮะมาตรวจปุ๊บอยู่ที่สำนักพิมพ์ชายไตถนนเพชรบุรีตัดใหม่นะครับ จึงทราบว่าเกิดเรื่องเกิดราวใหญ่โตฮะมีการปราบปรามมีคนล้มบาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมาก ตระหนกตกใจผมก็ ก็ผมก็รีบขึ้นรถนะอาบน้ำอาบท่าแล้วมาลงพิมพ์มาทราบข่าวอยู่ที่สำนักพิมพ์ว่าเรื่องมันโกลาหลโอลหม่านมาก งานข่าวต่างๆเนี่ยฮะไม่รู้ใครเป็นใคร ไม่รู้เกิดอะไรกับใครบ้างเนี่ยแหละครับนะฮะ แต่โดยสรุปก็คือว่า สถานการณ์ ในห้วงเวลานั้น กับสถานการณ์ในปัจจุบันเนี่ยฮะที่เรากำลัง เกิดกลุ่ม นักเรียนนักศึกษาประชาชนปลดแอกเนี่ย กระทั่งมีการเดินขบวน เรียกร้องให้แก้ไขรัฐธรรมนูญให้พลเอกประยุทธ์ยุบสภาและให้ จัดเลือกตั้ง อย่างเป็นประชาธิปไตยเนี่ยนะครับหรือให้แก้กฎหมายเกี่ยวกับ สถาบันบางข้อเนี่ยบางบางมาตราเนี่ยฮะเพื่อให้เป็น เพื่อให้ สังคมไทยมันก้าวไปข้างหน้าได้นี่นะฮะ มันก็เป็นเรื่องที่ต้อง เป็นเรื่องที่ควรจะคิด นึกเปรียบเทียบกันนะครับว่าสองสถานการณ์ที่ห่างกันในเวลาที่ร่วมเกือบร่วมห้าสิบปีนะฮะ เนี่ย ทำไมมันทำไมคล้ายที่จะมาพ้องคล้องกันคล้องจองกันเหลือเกิน ก็คือว่ายุคนั้นจอมพลถนอมปกครองบ้านเมืองโดยหน้าเผด็จการตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยหกต่อจากจอมพลสฤษดิ์ ยืดเยื้อยาวมาจนถึงวันที่ ถึงเดือนตุลาปีสองพันห้าร้อยสิบหกเนี่ยนะครับ เช่นเดียวกับ ตอนนี้ คณะของพลเอกประยุทธ์ พลเอกประวิตรพลเอกอนุพงศ์นี่ก็ครองอำนาจมาแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เจ็ดปีแล้วนี่ครับถ้าอยู่ต่ออีกตาม วาระในรัฐธรรมนูญก็จะเก้าปีแล้วได้ระยะเวลาใกล้เคียงกันที่สุดนะฮะ กับจอมพลถนอมนะฮะ และพอเข้าปีที่สองเนี่ย คือปีหกสามคือปีที่แล้วนะฮะขบวนนักเรียนนักศึกษาประชาชนปลดแอกนี่ก็เริ่มก่อขบวนขึ้น และก็ดำเนินไปอย่างเข้มข้นมากนะครับ เป็นระลอกระลอกในกรุงเทพและก็ต่างจังหวัดอีกหลายๆจังหวัดนะฮะ แต่ละครั้งแต่ละครั้งนี่ก็ระดมกันได้อย่าง อย่างน่า น่าอัศจรรย์จริงๆนะครับ นี่เปรียบให้เห็นว่าการตื่นตัวของประชาชนในยุค สิบสี่ ตุลาเอาประชาชนก่อนนะครับ กับประชาชนในยุคนี้นี่ต่างกันมากครับ ที่เห็นได้ชัดอย่างหนึ่งก็คือว่า ในยุค สิบสี่ ตุลาการสื่อสารนะครับเครื่องมือสื่อสารซึ่งเป็นอาวุธสำคัญเนี่ย ยังไม่มีครับไม่มีมือถือการติดต่อสื่อสาร ก็เป็นไปด้วยความยากลำบาก อาจจะทราบข่าวก็จากหนังสือพิมพ์ซึ่งก็ออก ก็ต้องรอครับว่าฉบับที่มันออกตอนเช้าอย่างนี้นะฮะหนังสือพิมพ์ต่างๆรายวันต่างๆส่วนทางสถานีวิทยุก็ควบคุมโดยทางราชการก็ออกแต่ข่าวทางราชการเพราะฉะนั้นเนี่ย ข่าวนี้ก็ไม่ได้ทราบครับว่าเกิดอะไรขึ้นแท้จริง ต่างจากยุคนี้ครับนักเรียนนักศึกษาประชาชนมีมือถือสื่อสารติดต่อกันได้ โดยรวดเร็วโดยฉับไวครับแทบจะว่ากดปุ๊บติดปั๊บ รับทราบเลยเลยครับไม่ว่า อยู่ในมุมไหนของโลกว่างั้นเถอะหรือเออมุมไหนของประเทศ ดังนั้นนี่ครับ ถ้ามีการออกข่าวลวง มีการ เล่นเล่เพทุบายอะไรเนี่ยนะครับของทุนของฝ่ายผู้ปกครองหรือใครก็แล้วแต่เนี่ยมันจะทราบได้ทันทีนะฮะ ดังนั้นเนี่ยขบวนไปถึงไหนใครอยู่ไหนใครอะไรยังไงเนี่ยเขาจะติดต่อถึงกันนะครับนักเรียนเนี่ยนักศึกษาเนี่ยประชาชนเนี่ยฮะ ก็เลยกลายเป็นเรื่องที่ว่า เหตุการณ์ปัจจุบันนี้นะครับกับเหตุการณ์ในอดีตนั่นนะ ซึ่งไม่น่าจะลงเลยด้วยการที่จะโค่นล้มทรราชนะครับตอนนั้นเขาเรียกกันอย่างนั้นเนี่ยหรือขับไล่ออกไปได้เนี่ย กับเหตุการณ์ทุกวันนี้ ซึ่ง ถ้าจะว่ามีมหาอำนาจหนุนหลังไม่ว่าจะมหาอำนาจจีน หรือ สหรัฐอเมริกามันก็ไม่ชัดเจนทางตะวันตกไม่เป็นว่าไม่มีครับ คิดว่านะฮะมันไม่ได้ชัดเจนเลยเพราะว่ามันเป็นโลกยุคใหม่ที่ต้องการ ต้องการให้โลกสงบนะฮะเพื่อสร้าง เพื่อเพื่อฟื้นฟูทุนนิยมที่มัน ขาลงนะฮะที่มันซวนเซลงในโลกตะวันตกเนี่ย ขึ้นมา เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องการให้โลกสงบ แล้วก็เน้นเรื่องสิทธิมนุษย์มนุษยชน นี่แหละครับ ต่างจากยุคก่อนที่เป็นโลกการต่อสู้ในเรื่องของลัทธิการเมืองตอนปัจจุบันเป็นการต่อสู้ในโลก โลกธุรกิจ คือพูดง่ายๆว่าสงครามเศรษฐกิจเป็นสงครามปากท้องครับ ถ้าท้องมันหิวเนี่ยท้องร้องขึ้นมาเนี่ยก็ต้องดิ้นรนหา นักเรียนนักศึกษาในยุคสิบสี่ตุลาไม่ได้ไม่ได้มืดมนนะอนาคตครับ ไม่ได้มืดมนเรื่องที่ว่าจะไม่มีงานทำประชาชนก็ยังไม่อดอยากชาวไร่ชาวนาเกษตรกรยังไม่ได้กระทบกระเทือนเรื่องเศรษฐกิจเท่าทุกวันนี้ แต่ยุคนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจเรื่อง อนาคตของนักเรียนนักศึกษาเรื่องการเมืองอะไรต่างๆนี่มันล้วนแต่เป็น มันเป็นวิกฤตครับมันติดขัดไปหมดนะฮะมันฝืดเคืองไปหมดเรื่องปากท้องเนี่ย และก็ การเผชิญหน้าของมหาอำนาจ อเมริกากับจีนเนี่ยที่กำลังหึ่มห้ำอยู่เนี่ยฮะ ก็เป็นเรื่องที่กระทบเข้ามาในประเทศของเราด้วยดังที่เรารู้นะครับดังนั้นเนี่ย สิ่งเหล่านี้แหละครับเป็นสิ่งที่ เราควรจะวิเคราะห์กันนะ โดยการศึกษาเรื่องราวในอดีตหรือการเคลื่อนไหวใหญ่ประชาธิปไตยครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์เช่นเหตุการณ์สิบสี่ตุลานะครับ เหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นนี่ครับ ถ้าจะว่าไปแล้ว เหตุการณ์สิบสี่ตุลาเนี่ยดำเนินมาสี่สิบแปดปี แล้วนะครับเกิดขึ้นสี่สิบแปดปี ถึงปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกก็จะครบครึ่งศตวรรษนะครับก็คือห้าสิบปี ก็จะได้ฉลองกันล่ะครับ บรรดาผู้ที่ร่วมในเหตุการณ์สิบสี่ตุลาสองพันห้าร้อยสิบหกเนี่ยฮะจะได้ร่วมฉลองห้าสิบปีสิบสี่ตุลาวัน ที่เกิดประชาธิปไตยใหญ่นะฮะ ส่วนถ้าจะนับแต่การเปลี่ยนแปลงสองสี่เจ็ดห้าเป็นต้นมานะฮะเปลี่ยนแปลงการปกครอง จนมาถึงปีหน้าคือสองพันห้าร้อยหกสิบห้าก็ครบเก้าสิบปี ในสองวาระนี่ครับเก้าสิบปีสองสี่เจ็ดห้ากับห้าสิบปีสิบสี่ตุลาเนี่ย เป็นวาระที่ใกล้เคียงกันเหลือเกินนะครับการเคลื่อนไหวดังนั้นเนี่ยจากปีนี้นะหกสี่เนี่ยสองห้าหกสี่นี่ไปเนี่ยนะฮะ หกสี่หกห้าหกหกนี่จึง ผมคิดว่าเราสามารถที่จะตั้งความหวังได้นะครับว่า ในวาระเก้าสิบปีสองสี่เจ็ดห้าและในวาระ ห้าสิบปีขึ้นศตวรรษของเหตุการณ์สิบสี่ตุลา อันยิ่งใหญ่นะครับ เราบ้านเมืองของเราน่าจะเป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ นะครับเนื่องจากว่าเห็นไหมครับถ้าจะเปรียบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากการที่ หนึ่งก็คือฝ่ายที่ถูกกล่าวหาว่า ยังไงล่ะ ฝ่ายที่ขัดแย้งกันเป็นพวกนปชนะครับหรือฝ่ายเสื้อแดงเนี่ยเอา หรือพรรครัฐบาลในยุคคุณยิ่งลักษณ์นี่ก็ถูกจับไปหลายคนนะครับจับเข้าคุกถูก ที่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 หลบลี้หนีไปก็ก็มากก็ก็มีนะฮะอย่างนั้นนะฮะ แล้วก็ขณะเดียวกันอีกฝ่ายหนึ่งคือฝ่ายกปปสเนี่ยฮะ ฝ่ายไล่ล่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ย จนกระทั่งอยู่ในบ้านเมืองไม่ได้นี่ฮะ ไล่ล่าคุณทักษิณเนี่ย ก็ได้รับ พิพากษานะครับในศาลชั้นต้นแล้วเมื่อวานเนี่ย ก็ถึงขั้นจำคุกนะครับหลายคน รัฐมนตรีสามคนละก็ต้องจำคุกต้องพ้นตำแหน่ง นะฮะคนละห้าปีหกเจ็ดปีอะไรแบบนี้นะครับและนอกนั้นก็ได้รับโทษกันไปได้รับการอันนั้นกันไปฮะถูกคดีต้องคดีกันไปทั้งทั้งที่ยกฟ้องก็มีแหละนะฮะและทั้งที่รอลงอาญาก็มีเนี่ยอันนี้ก็เป็นผลจากความขัดแย้งที่มันเกิดขึ้นในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ต่อเนื่องมาถึง อ่า สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้วครับ เหตุการณ์ที่มันมันผันผวนเนี่ยฮะมันจะพลิกผันไปยังไงน่าคิดที่สุดนะฮะแต่ว่ามองเห็นเขาลางแล้วนะครับว่า คงจะต้านทานความต้องการของประชาชนนักเรียนนักศึกษาประชาชนที่ที่ต้องการให้บ้านเมืองเป็นประชาธิปไตยไม่ได้ครับ คาดว่า ไม่ต้องไปปลุกระดมอะไรกันหรอกครับคาดว่าการเคลื่อนไหวนี่จะหนักหน่วงขึ้นเรื่อยๆนะฮะถ้าหากว่า จะมาเล่นเด้เพทุบายโยกโยยืดเยื้อ เล่นเกมอ้าวทำเป็นจับกุม ทำการทำเป็นทำเล่นนะครับพูดง่ายว่าเล่นปลาหี่กันเนี่ย ผมคิดว่า ฝ่ายประชาชนนักเรียนนักศึกษาประชาชนรู้เท่าทันนะครับทุกวันนี้นะฮะ และก็มันดูเหมือนว่า ในยุคสงครามเศรษฐกิจนี่โลกตะวันตกที่เป็นโลกทุนนิยมที่ไทยก็จริงๆก็คือขั้วทุนนิยมมานะฮะ อิงอยู่ฮะพึ่งพาอาศัยมานั้นบีบนะครับ บีบรัฐบาลไทย บีบคนที่มีอำนาจอยู่ทุกวันนี้ให้คลายอำนาจ ให้ได้มีประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ ดังนั้นจึง จึงเรียกว่าเป็นแรงบีบจากโลกภายนอกส่วนภายในเนี่ยการเคลื่อนไหวที่ ตื่นตัวกันไปทั่วประเทศของนักเรียนศึกษาประชาชนที่มีเครื่องมือสื่อสารที่สำคัญคือมีอาวุธอันทรงพลังคือมือถือเนี่ยครับ ซึ่งเป็นเครือข่ายโซเชียลมีเดียอินเทอร์เน็ตเนี่ย มัน มันเป็นเรื่องที่ก็พูดง่ายๆว่ากระเทือนนะฮะกระเทือนนะสถานการณ์ของชนชั้นปกครองปัจจุบันนี้ ไม่ได้มั่นคงนะครับ ไม่ได้มั่นคงครับเรียกว่างอนแง่นคลอนแคลนคลอนแคลนสั่นคลอนก็ว่าได้นะฮะ ส่วนเซครับ ยิ่งรัฐมนตรีพ้นตำแหน่งไปสามคนด้วยข้อหาต่างๆข้อหาที่ศาลเอ่อเอ่อเอ่อเป็นข้อหาที่ศาลสั่งฟ้องเนี่ยนะ เออที่ศาลตัดสินเนี่ยให้จำคุกเนี่ย มันก็เกิดขึ้นจากการเคลื่อนไหวของกปปสนะครับ มันเป็นเรื่องที่ชัดเจนนะครับว่า ไม่ได้ทำไม่ใช่เรื่องคำถูกนะฮะ ส่วนโทษว่าโทษมากโทษน้อย ไม่เท่ากับที่โทษที่ลงให้กับพวกกลุ่มคุณยิ่งลักษณ์นั่นนะอันนี้ก็ต่างหากนะฮะเป็นที่ดุลพินิจของศาลแต่มันก็กระเทือนนะครับ มันกระเทือนครับมันกระทบกระเทือนสถานะที่ ของรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ที่ควรจะได้เปรียบหรืออย่างน้อยควรจะประคองสถานการณ์นี้มันมันจะส่วนเซเอานะครับเนี่ยแหละจะอยู่ถึงไหมครับเนี่ย ถึงอีกสองปีไหม ก่อนที่จะครบวาระสี่ปีในการเลือกตั้งคือปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่ ผมคิดว่า น่าจะไม่ถึงนะครับ น่าจะอยู่ลำบากครับ เดี๋ยวนี้ สถานการณ์ในพม่ามันก็ มันก็งวดเข้านะฮะประชาชนคงไม่ไม่ยอมหรอกครับเขาได้ลิ้มรสประชาธิปไตยเสร็จแล้ว นายพล มินออนไลน์นะฮะ จะคุมสถานการณ์อยู่ไหมผมว่านี่คงคงลำบากนะฮะถ้า เพราะว่า สิ่งที่ควรจะพูดก็ในเรื่องในวาระต่อไปนะฮะในคลิปหน้าผมคงจะต้องรวบรัดพูดเกี่ยวกับเรื่องว่าเกิดหลังเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาปี สองพันห้าร้อยสิบหก นั้นเกิดอะไรขึ้นบ้าง ผมไปเกี่ยวข้องอะไร ยังไงฮะก่อนที่จะก้าวไปเลือกตั้งนะฮะ เป้าหมายส่วนตัวของผมในในที่คิดฝันกันมาก็คือเป็นนักเขียน ที่มีผลงานนะฮะได้ได้มี มีนวนิยายของตัวเองมีหนังสือเป็นของตัวเองอันที่สองคือการเป็นนักการเมือง ระดับไหนนั่นก็คอยว่ากันไปนะฮะเป็นความคิดฝันที่เริ่มก่อรูปขึ้นเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลานี่ทำให้ผมได้มองเห็นทิศทางของตัวเอง ว่า ทำให้ผมมองเห็นทิศทางว่าผมจะก้าวไปทางไหนในทางการเมือง และขณะเดียวกันในการเขียนเนี่ยผมจะบรรจุเนื้อหาอะไร จะเขียนถึงอะไรนะครับเป็นแก่นเป็นสารของ ผลงานของผมนะฮะผมจะพูดในคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณเพื่อนมิตรที่ติดตามมาเป็นลำดับนะฮะ คงอีกไม่สักสองสามคลิปนี่ก็น่าจะเข้าสู่โหมด ของการปฏิบัติการทางการเมืองที่เป็นจริงนะครับเมื่อผมลงสมัครรับเลือกตั้ง ในนามพรรคสังคมนิยมแห่งประเทศไทยที่จังหวัดยโสธรนะครับ เดี๋ยวค่อยพบกันใหม่อีกครับสวัสดีครับ